คนก็มองว่าอดีตนายกทักษิณคือตัวจริงก็ถ้าเกิดจะอย่างนี้แล้วก็เอาคุณทักษิณกลับมาเป็นนายกไปเลยดิ
คิดว่ามันเป็นไปได้ไหมครับกับการเมืองไทยอะครับ
ถามว่าเป็นไปได้ไหม
อืม
ผมว่าเป็นไปได้ยากแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยพอดูจากคุณอิงบอกว่าถ้าเพื่อไทยเลือกฉันก็ยินดีเป็นอ่ะมันจะ
อืม
อืม
มีสักคนหนึ่งที่บอกว่ากูไม่เลือกมันไม่มีหรอกมันก็ต้องเลือกทุกคนอยู่แล้วล่ะก็แสดงว่าเปลี่ยนธงละใช่ไหมเพราะ
อืมอืม
ฮะ
นั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่ทุกคนคิดมาว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนจะนู่นจะนี่
อืม
มันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน
คือคราวนี้มันเป็นเรื่องของความแบบความไม่มั่นใจในตัวนายกรัฐมนตรีหรือว่ารัฐบาลไหมครับถึงขั้นว่าดึงไปพูดถึงว่านายกตัวจริงอยู่ชั้น14หรือเปล่าบางคนก็พูดแบบประมาณนั้นแบบนี้มันถือว่าเป็นวิกฤตของรัฐบาลนี้ไหม
อา
พอเพื่อไทยเดินไปแบบนี้แล้วผู้บริหารเพื่อไทยไปเลือกวิธีที่เราเห็นกันทุกวันนี้อดีตนายกทักษิณก็กลับมาแล้วแต่พอกลับมาคนก็จะไป
ครับ
question mark ไปตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมกลับมาปุ๊บก็ไปอยู่ชั้น14เลยในความรู้สึกของเราอะบอกว่าถ้าตรงนี้ถามว่ามันเป็นบวกเป็นลบมันก็จะเป็นลบกับความรู้สึกของประชาชน
อืม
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 แต่ว่าอย่างตัวผมอะผมเชื่อว่ายังไงคนในฝั่งที่อยู่กับเพื่อไทยก็เชื่อมั่นว่าคุณทักษิณน่าจะเก่งที่สุดแล้วในเมื่อคนก็มองว่าอดีตนายกทักษิณคือตัวจริงใช่ไหมมันโยงถึงชั้น14แล้วว่าเป็นนู่นนี่ก็เคยเก่งเคยทำความสามารถเคยมีอะไรมาแล้วเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็ถ้าเกิดจะอย่างนี้แล้วก็เอาคุณทักษิณกลับมาเป็นนายกไปเลยดิยังประชาชนยัง
<laughs>
ก็มันก็ยังตรงไปอยู่เพราะเอาจริงเพราะอะไรเพราะว่าคนที่เลือกเพื่อไทยผมถามหน่อยเหอะตั้งแต่ตอนไทยรักไทย
อืม
อืม
พลังประชาชน
ฮะ
ก็ได้เพราะอดีตนายกทักษิณ
อืม
ไม่ได้ได้เพราะอย่างอื่นอ่ะ
อืม อืม
คนที่เลือกเพื่อไทยอ่ะแล้วก็วัดกันเลยว่าเลือกตั้งครั้งหน้าเป็นยังไงอาจจะกลับมาดีก็ได้
อืม
อันนี้พูดในแง่ของกลยุทธ์ของเพื่อไทย
อ่ะอืม
แต่ก็แน่นอนล่ะมันก็ต้องมีคนที่คัดค้านคนที่ไม่ชอบอดีตนายกทักษิณก็บอกเอ้ยเดี๋ยวจะตามที่เขาเคยว่าละจะนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป
อืม เออ
อืม
ก็นานาจิตตังอ่ะ
ที่บอกว่านายกคนต่อไปคนที่31เนี่ย
อืม
จะชื่อทักษิณชินวัตรเนี่ยคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมครับกับการเมืองไทยครับ
ถามว่าเป็นไปได้ไหม
อืม
ผมว่าเป็นไปได้ยากมันเกี่ยวพันหลายอย่างไงมันทั้งข้อกฎหมายด้วยทั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าณเวลานี้เนี่ยพอดูจากคือผมพูดตั้งแต่ตอนนู้นแล้วล่ะตอนที่หัวหน้าพรรคยังเป็นคุณหมอชลน่านแล้วก็พอลาออกใช่ไหม
อืม เข้าใจเข้าใจ ครับ
เขาก็บอกว่าเป็นยังไงแล้วคนก็ไปถามคุณอิงแล้วคุณอิงบอกว่าถ้าเกิดทางพรรคเพื่อไทยมีมติแล้วทุกคนแบบเห็นชอบให้มาเป็นดิฉันก็ยินดีที่จะเป็น
อืม
ครับ
แบบถ้าเลือกถ้าเพื่อไทยเลือกซึ่งผมก็บอกอ๋อถ้างั้นเป็นแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดคุณอิงบอกว่าถ้าเพื่อไทยเลือกฉันก็ยินดีเป็นอ่ะมันจะมีสักคนหนึ่งที่บอกว่ากูไม่เลือกอ่ะมันไม่มีหรอกมันก็ต้องเลือกทุกคนอยู่แล้วล่ะก็แสดงว่าเปลี่ยนธง
ฮะ อืม
อืมอืม
ละใช่ไหม พอเปลี่ยนธงเสร็จปุ๊บอ่ะเป็นหัวหน้าพรรคเป็นแคนดิเดตนายกแล้วด้วย
อืม
ดันมาขนาดนี้แล้วเนี่ยจะดันให้มาให้เป็นอะไรอ่ะให้เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเหรอ
อืม
ให้เป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์เลยมันไม่น่าจะใช่ไงเพราะว่าโดยสิทธิ์อ่ะเป็นถึงแคนดิเดตนายกของ
อืม
อืม
พรรคที่มีสสอันดับ2ละ 141 คนละ
อืมอืมครับ
อืม
ก็สามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนได้เลยเพราะนั้นเนี่ยไอสิ่งที่ทุกคนคิดมาว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนจะนู่นจะนี่
ฮะ อืม
มันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน